และในฐานนี้ชาวแคมป์ทุกคนจะได้แสดงฝีมือทางด้านการแสดงออกมา ถ้าใครเล่นดี คนดูชอบแน่ๆ แต่ถ้าใครเล่นแย่ แม้แต่แม่ก็ไม่อยากมอง
หลังจากโลกนี้ได้ถือกำเนิดขึ้นมา ทุกสรรพสิ่งบนโลกล้วนแต่มีความสงบสุข ไม่มีการแบ่งแยกพวกพ้อง ไม่มีการชุมนุมใด ๆ ทั้งสิ้น ในปี 2012 นี้ ความชั่วร้ายจึงได้บังเกิดขึ้น ทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของจอมมารมหันตภัยใหญ่ใหญ่ใหญ่
ข้าคือปีศาจ ขอเปิดตัวจอมมารมหันตภัย ข้าคือจอมมาร มหันตภัย หลังจากที่ข้าเนี่ยสะสมพลมลมปาน
พลมลมปาน พลังลมปาน
หลังจากที่ข้าสะสมพลังลมปานมานานนับหลายหลายปี บัดนี้ได้ถึงปี 2012 ที่ข้าเนี่ย เก็บพลังไว้อย่างเต็มที่ เพื่อจะทำลายล้างโลกให้มันสิ้นซาก อะไรของเจ้าเนี่ย
ข้ามีความสุข
เชื่อว่าไม่มีใครที่สามารถมาต่อกรกับข้าจอมมารมหานภัยและจิกกี้อีกแล้ว เอาหัวเราะเลยสิ 9 5 6 6 6 7 7 7 7
หลังจากที่เจ้าจอมมารมหันตภัยและเจ้าจิกกี้ วางแผนที่จะทำลายล้างโลกนั้น และทันใดนั้นเองเหล่าฮีโร่ทั้ง7ก็ปรากฏตัวขึ้น เพื่อปกป้องโลกใบนี้
เฮ้ย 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 เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
หยุดนะ เจ้าโจรใจสา เจ้าวางแผนไว้ว่าจะทำลายล้างโลก พวกข้ายอมไม่ได้
จิกกี้ ยอมได้เหรอย อม
อย่าพูดพร่ำทำเพลงพวกเราไปก่อน
แปลงร่าง แปลงร่างอีกในเซอร์ ไปเลย
อ๋อเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วโอเค
เจ้าจะแปลงร่างอะไรกันนักหนา พวกเด็กเมื่อวานซืน ใครคิดว่ามั่นใจมีพลังอะไรมันเจอข้าเลย
เอาเป็นว่าเจ้าจะประลองอะไรกับผู้ข้าดีกว่า
ข้าสามารถหัวเราะแบบจิมแคร์รีในเรื่อง The Mask ได้
โธ่เอ้ยแค่หัวเราะ แต่ข้าว่าการขำของเจ้ามันเหมือนพวกสันนิบาตกินมากกว่า
ใช่ แต่ข้าเชื่อว่าท่านทำได้ดีกว่า
ข้า
เรื่องของสันนิบาตหรือว่าคนที่มันไม่ค่อยเต็มบาท
ที่เจ้าชมข้าใช่ไหม
ข้าชม
ดูข้าให้ดี
สีม่วงไอ้สีม่วงเป็นคนชนะไปครับท่าน
โอ้ ไอ้สีแดงตะเบงมานมีอะไรดีกว่าที่คิดว่าจะมาประลองกับข้าในวันนี้
เจ้าไม่สามารถทำได้แน่นอน
เอ้ยน่ารักอ่ะ
ข้าสามารถแยกประสาทนิ้วได้
ทำยังไงเจ้าโชว์มาเลย ช่างปัญญาอ่อนเหมือนกับหน้ามันจริงๆข้าจะส่งเจ้าติ๊กกี้ของข้าไปสู้กับมันเลย
เดี๋ยวข้าทำให้ดู ข้าทำให้ดู
ทำเลย
ทำนี้สิท่าน อย่าไปยอมมัน
ให้มือมันสั่นว่ะ
เราแพ้แล้วเนี่ย โอ้ยมันพลังตั้งเยอะแยะทำไมมันมาโชว์แค่นิ้ววะ
สีเขียวโอ้โห
ข้าสามารถทำเสียงเป็นซอได้
ลองสีให้มันฟังสิ
ไอ้ติ๊กกี้ เอาปีศาจของเรา
ข้ากำลังสนุกเลยท่าน
ติ๊กกี้เจ้าจัดไปเลย ขอฟังอีกทีสิ ข้ามันแปรพักไปแล้ว
เจ้าไม่มีพวกแล้ว อุ้ยข้าลืมตัวครับท่าน สนุกสนานจริงๆมันสนุกสนานจริง
เจ้าจะแปรพักให้หรือไม่
ข้าเป็นผู้ควบคุมการเวลา ข้าสามารถเป่ายิงฉุบให้มือซ้าย ชนะมือขวาตลอด
โอ้โห
ท่านดู แฮ่แฮ่แฮ่ ท่านลอง
เปิดกระดาษแพ้แล้ว
แฮ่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  แฮ่
ข้าคือ The Iceman
The Iceman
ความสามารถของข้าคือข้าสามารถทำเสียงโดนัลด์ดักได้
โดนัลด์ดัก
ใช่แล้ว
มาโชว์มาเลย
เขาบอกว่าท่านจอมมาร บอกมีไกด์มา โอ้ยผมว่าพี่ไปถุยเถอะ
โอ้โห
ข้าคือ The Barrier พลังพิเศษของข้า เจ้าจำไม่ได้แน่ๆมันคือ การเสกของให้หายไป
เจ้าจำไม่ได้แน่
ใช่ เพราะเราไม่เคยเจอกันมาก่อน เอาใหม่ เจ้าทำไม่ได้แน่ๆ เจ้ามีตังค์ไหม
นี่ เจ้าอยากได้บาทหรือ5 บาท ที่ข้าเก็บแค่2 เหรียญนี้ข้ามีความหมาย
เพราะว่าอะไร
เหรียญเล็กให้มันอม เหรียญใหญ่ข้าเก็บไว้อมเอง
จ้องมันไว้ดี
ๆจ้องมันไว้ดี
ๆว้าปั๊บ
ว้าบเอาอยู่ในมือนี้นี่
ไหน
เอาอยู่มือข้างนี้ครับ
เอาเป่าสิ เป่าดีๆโอ้โห
ทำไมทำกับเขาอย่างเงี้ย
ค่อยๆแกะออก
มันหายไปได้ยังไงย่า
ไม่น่าเชื่อเลย ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะไม่น่าเชื่อเลย
เจ้าในกระเป๋ามีอะไรบ้าง
มีมือถือของข้า
เดี๋ยวก็จะทำให้มันหายไปให้ดู
แล้วไปอยู่ที่ไหน
ลงน้ำ
ดี
เฮ้ย ทำได้ยังไง
ทำไมถึงทำได้
เรียบร้อยแล้วหายไปแล้ว
โอ้แม่
แล้วทำไมท่านเอาไว้ตรงนี้ล่ะ
โอ้ยท่านไปบอกว่าทำไมนี่ข้าก็แพ้อีกแล้วเซ่
ข้าไม่รู้มันเป็นที่ของข้า ข้าไม่รู้จริง
ข้าจะเสกของเจ้ากลับมา ดูโน่นพ่อใครมา
โอ้ย นี่เงินกลับมาแล้วอย่างนี้แปลว่าข้าชนะใช่หรือไม่
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
5 บาทนี้ มันเป็นของข้าแล้ว เสียใจด้วย
นั่น5 บาทของเจ้า
ถูกต้อง
แต่นี่ไอโฟนของข้า
โอ้โหอันนี้มัน Seed Seven Ranger หรือกระเทยอินเดียครับ
วันนี้เราจะมาสู้ด้วยละครข้าสามารถแยกร่างเป็น3ตัวได้
ว้าว
มีอะไรเหรอครับคุณแม่
แม่แค่มาแล้วลูกไม่สบายดีขึ้นไหม
กินไม่คุ้นหอมอะไร ไม่ได้อยู่ในตู้จังหวัดเดียวครับคุณแม่ แต่เวลานี้ผมเริ่มเพลียให้แม่ดูแลขอนอนลำพัง แม่พูดคุยลูกยิ่งอ่อนล้าขอพักสักคราขอลาเข้านอน ถ้าข้าเล่นขนาดเนี้ยแล้วพวกเจ้ายังสู้ได้อยู่ ข้าจะเอามันทั้งละครเวทีเลย
ข้าบอกตามตรงว่าข้ากลัวเจ้าตั้งแต่เจ้าเป็นคนแรกแล้ว
ไม่ยอมแพ้
ยอมแพ้ดีกว่า พวกเราแพ้แล้วเหรอเนี่ยไม่น่าเชื่อเลย
พวกเรา เอ้ยอยู่ไหน พวกเรา
ข้าขอยอมแพ้พวกเจ้า Seed Seven ทั้ง7คนและพลังความสามารถของเจ้าข้าขอยอมตายดีกว่า ตายกันดีกว่าจิ๊กเก้
และแล้วจอมมารมหันตภัยกับเจ้าจิกกี้ก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับสุดยอดพลังของ Seed Seven Ranger ต้องขอขอบคุณพวกนายจริงๆพวกนายทุกคนเกรียนมากเลยอ่ะ <laughs> ไม่นึกเลยว่าจะกล้าทำกันแบบนี้ได้ <laughs> โอ้ยพระเจ้าช่วย
ตามธรรมเนียมของเรานะฮะหลังจากที่น้องๆเนี่ยผ่านทุกฐานของเราหมดแล้ว
ครับผม
เราจะมีเหรียญไฟเกียรติยศ มามอบให้
และต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรา กาแฟเนเจอร์กิฟต์รถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสสสชวนเพื่อนเลิกเหล้าโทร 1413 โทรศัพท์มือถือ Infinity และมันฝรั่งทอดกรอบตราโรเลอร์โคสเตอร์
เอาเลยคุณกำลัง ตกใจ
ทั้งหมดตามความเคารพ ครับผมยังไงวันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณด้วยนะครับกับค่ายลูกเสือสวนสยามด้วยครับ
ส่วนพวกเราตอนนี้คงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่เสาร์หน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
The Camp แคมป์สุดขั้วไปมันสุดขั้วกับศิลปินวง 25 Hours ที่จะมาร่วมเป็นชาวแคมป์ต้องตะลุยบททดสอบสุดขั้วมากมาย วันเสาร์หน้า 5 ทุ่มครึ่งทาง Modern Night TV ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับ